ในการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะฮะเราจะดูตั้งแต่ต้นปี นะครับถ้าหากว่าท่านใดเป็นผู้ที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างบ้านพักอาศัยวันที่1มกราคมของทุกปีคนคนนั้นก็ถือว่าเป็นเจ้าของที่ต้องชำระภาษีของปีนั้นๆอย่างเช่นใครเป็นเจ้าของวันที่1มกราคม2565ก็มีหน้าที่ชำระภาษีของปี2565เวลาหน่วยงานราชการกำหนดในข้อกฎหมายนั้นก็จะมีเรื่องของการสำรวจนะครับว่าการใช้ประโยชน์ในที่ดินสิ่งปลูกสร้างนั้นเราจะเริ่มสำรวจตั้งแต่เดือนมกราแล้วมีเรื่องของการประเมินมูลค่าในเดือนกุมภา ส่วนการชำระภาษีนั้นก็จะมีชำระภาษีในทุกเดือนเมษาเป็นเหมือนกับกำหนดเวลาในการชำระภาษี อย่างไรก็ตามเป็นไปได้ในบางปีนะครับจะมีการเลื่อนกำหนดเวลาที่ราชการสามารถเลื่อนได้อย่างเช่นปี 2565 มีการเลื่อนไปให้ชำระในกรุงเทพมหานครนั้นเลื่อนไปจนถึงเดือนกรกฎาคม 2565 แต่ในจังหวัดอื่นก็ต้องดูระยะเวลาต่อไปนะครับเวลาเราได้รับแบบแสดงรายการแล้วก็มีการประเมินภาษีทางราชการต้องมีการอ่านตรวจสอบนะครับแล้วก็ชำระภาษีให้ถูกต้องตามเวลาจะได้ไม่โดนเบี้ยปรับเงินเพิ่มครับ